สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับ Ton and Toys และใน อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาดูร้านกาชาปอง Bandai Official Shop ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันครับ ร้านนี้นะครับกาชาปอง Bandai Official Shop อยู่ที่ Siam Center ชั้นหนึ่งครับผม นี่หน้าร้านก็เป็นแบบนี้นะครับ จะมีตู้กาชาปองล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นของบันไดของลิขสิทธิ์แท้ของบันไดด้วยนะครับ ที่ร้านนี้เป็นแบบร้าน Official นะครับเขาก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ พวกชุดกาชาปองของบันไดเนี่ยของบริษัทบันไดนะครับ ที่ผลิตของเล่นต่างๆ ก็ผลิตกาชาปอง ตู้กาชาปองแบบนี้ นำเข้าของแท้จากญี่ปุ่นเลยครับ มาอยู่ที่ Siam Center ร้านนี้นะครับ เป็นร้าน Official ร้านแรกในประเทศไทยเลยครับสำหรับของบันไดนะ นี่ด้านหน้าก็จะมี ตู้กาชาปอง หลายๆแบบ ตรงนี้เป็น นิวนะครับ เป็นของใหม่ด้วย เป็นตู้ใหม่นะครับ ด้านในเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ หลายๆแบบอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน ที่มุมด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องแลกเหรียญครับ ก็คือถ้าเราจะหยอดตู้กาชาปองที่เนี่ย เราไม่ได้ใช้เหรียญเงินบาทไทยเงินสดนะครับ เราต้องมาแลกเหรียญก่อนนะครับ ตามนี้นะครับผม ก็คือแลกเป็นแบบโทเค็นของเขาเนี่ยหนึ่งโทเค็นเท่ากับเงินบาทห้าสิบบาท ก็มาแลกกันตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะมาสแกนจ่ายเงินเพื่อซื้อเหรียญโทเค็นก็ได้นะครับ ถ้าไม่หยอดตู้นะครับ ก็เหรียญโทเค็นที่ซื้อแล้วจะไม่สามารถแลกคืนเป็นเงินได้นะครับ ตรงนี้ครับผม ตรงด้านหน้านี้ก็จะมีตัวอย่าง กาชาปองแต่ละซีรีส์นะครับ มาโชว์ให้ดูกัน ว่ามีตัวอะไรเป็นยังไงกันบ้างของจริงนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านในตู้เนี่ยเรา เราก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเราเห็นแต่รูป รูปแบบรูปโปรโมทรูปประกอบที่แปะอยู่ด้านหน้าตู้ว่าเป็นตู้ไหนเป็นเซตไหนอะไรยังไง แต่ว่า ของจริงๆเนี่ยเราอาจจะเห็นได้ไม่ชัด ตรงนี้ก็มีตัวอย่าง กาชาปอนบางเซตนะครับ มาโชว์ให้ดูกันด้วย นี้ หลายๆเรื่องหลายๆซีรีส์เลย ก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งเป็นแบบตัว figure ตัวเล็กๆแบบนี้ หรือว่ามีเป็นพวงกุญแจ character การ์ตูนญี่ปุ่น นะครับ ที่หลายๆคนก็รู้จักกัน หรือว่าเป็นแบบอื่นๆเนี่ยอย่างเป็นแมวเป็นสัตว์ กาชาปอนญี่ปุ่นก็คือมีหลายแบบหลายธีมหลายแนวมากๆครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นโดราเอมอน อันนี้จะเป็นแบบพวงกุญแจนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นรูป การ์ตูนโดราเอมอนแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว figure ครับ มันก็จะอยู่ เป็นไข่กาชาปอนอยู่ด้านในตรงนี้ แล้วก็ดูราคาก็คือตรงนี้นะครับ จะมีบอกว่าตู้นี้เนี่ย เซตนี้นะครับ เป็นเงินบาทไทยจะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราก็ต้องไปแลกเหรียญโทเค็นนะครับหนึ่งเหรียญมีมูลค่า ห้าสิบ บาทใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับเซตนี้หนึ่ง หนึ่งชิ้นนี้นะครับ จากตู้นี้เราก็ต้องใช้โทเค็นสามเหรียญครับผมก็จะได้ราคาครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ที่จะมาหมุนเพื่อจะซื้อสุ่มกาชาปอน เซตนี้กันได้ แต่ละตู้นี้ราคาไม่เท่ากันนะครับ นี่ แต่ที่ผมเห็นโซนด้านนี้ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย บาท อันนี้ก็จะมี ราคาแตกต่างกันแบบนี้ครับ เป็นพวกสัตว์นะครับ อันนี้ นี่ธรรมก๊อตเป็นพวงกุญแจนะครับ ไม่ใช่เครื่องธรรมก๊อตเล่นได้จริงๆนะ เป็นแบบพวงกุญแจที่เป็น รูปเครื่องธรรมก๊อตแบบนี้เหมือนที่โชว์ที่ตู้ด้านหน้าครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีโปเกมอน ต่างๆ Spy X Family อันนี้ Kamen Rider เนาะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนจะเห็นเนี่ยว่าราคามันมีราคาญี่ปุ่นบอกแล้วนะครับ ว่าตัวนี้ สามร้อย เยน สามร้อย เยน ตอนนี้ราคาค่าเงินบาทไทยก็ร้อยเยนประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะ สมมติกลมๆ สามร้อย เยนก็ เจ็ดสิบห้า บาท แต่ว่า คือที่นี่คงจะไม่สามารถขายได้ตามราคาญี่ปุ่นจริงๆนะ เขาก็ต้องมีแบบค่าภาษี ค่าธรรมเนียม ค่านำเข้าอะไรของเขาด้วยนะครับ ก็จะราคา เป็นเงินบาทไทยประมาณนี้จะไม่ได้แปลงมาตรงๆเท่ากับค่าเงินญี่ปุ่นเนาะ ถ้าจะได้ราคาถูกเท่าญี่ปุ่นเนี่ยเราคงต้องบินไปหมุนเองที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็คือสำหรับ คนที่ อยากได้เลยเนาะ ไม่ได้แบบมีเวลาไป บินไปญี่ปุ่น หรือว่า อยากจะมาหมุนที่นี่อะไรแบบนี้ ไม่ต้องเสียเงินค่าเครื่องบินไปญี่ปุ่นก็คือ มาหมุนที่นี่ได้ก็ราคาประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย บาท อะไรนี้ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเป็น ตัวกาชาปอน ของแท้ของลิขสิทธิ์จากบันไดเลยนะครับ ตรงกลางก็มีตู้แล้วก็มี ตัว กาชาปอนด้านในโชว์อยู่ด้วยนะครับ ว่ามีเซตอะไรบ้าง นี่ตามนี้ครับ อย่างเช่นตรงนี้เซตนี้ก็จะ ที่โชว์อยู่ก็คืออยู่ตู้มุมด้านนี้ เช่นกันนะครับ ตามแบบที่โชว์ไว้ อของเซตนี้นะ นี่ครับ ประมาณนี้ แต่บางตู้อาจจะไม่ไม่ตรงกับที่โชว์ไว้เนาะแต่ก็คร่าวๆ เขาก็จะ โชว์ไว้ประมาณนี้ครับ ว่ามีเซตไหนบ้างที่นำเข้ามา ขายแล้วนำเข้ามาหมุน นำตู้เข้ามาให้หมุนกันได้แล้วแบบนี้นะครับ นี่ เนซึโกะจังดาบพิฆาตอสูร อันนี้ก็เป็นแบบภาพ อะคริลิกนะครับ My Hero Academia สแตนรูปตั้งโชว์แบบนี้ นี่อย่างของดิสนีย์ก็มีนะครับ อันนี้เป็น Easter egg เป็นแหวนครับผม แหวนหน้า character ดิสนีย์แบบนี้นะครับ อันนี้ สองร้อย บาทครับ นี่ก็มาหมุนกันได้ โอ้ ใกล้จะหมดแล้วนะ อย่างนี้ นี่นี่อันนี้เจ๋งมากครับ ก็คือเป็นกาชาปอนที่แบบ ตัวตัวลูกมันเนี่ย ตัวตัวไข่กาชาปอนมันเป็นลักษณะเป็นโดราเอมอนแบบนี้เลย เป็นธีมโดราเอมอนแบบนี้เลย ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนแบบกาชาปอนทั่วไปที่เป็น ลูกกลมๆพลาสติกใสแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เป็นแบบ รูปโดราเอมอนแบบนี้เลย แล้วก็เก็บเก็บทั้งไข่นะ แล้วก็เก็บของที่อยู่ข้างในไว้ได้ด้วยกันเลย ก็จะเป็นแหวนนะครับ เนี่ยแหวน item ต่างๆของโดราเอมอน อันนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ไว้สำหรับทิ้งแคปซูลเปล่าที่เรา แกะออกมาเอาตัวกาชาปองด้านในออกมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้าเราไม่อยากเก็บลูกกลมๆนั้นด้วยเปลืองพื้นที่เนื้ออะไรแบบนี้เราก็เอามา ทิ้งที่นี่ได้เลยนะครับ แต่เราก็จะเก็บกลับไปได้นะ ถ้าอยากเก็บแต่ถ้าไม่อยากเก็บก็เอามาทิ้งตรงนี้ได้เลยนี่ ครับ อันนี้หมุนได้ด้วยนะครับ ก็เป็นแบบ ลูกเล่นกิมมิคของเขาเนอะ <laughs> อันใหญ่มากเลย อย่างเซตนี้นะครับ ก็จะเป็น feel แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะให้เราอินเหมือนแบบเราไปหมุนตู้กาชาปอนที่ญี่ปุ่นแล้วก็หมุนอะไรที่มันเป็น item ของญี่ปุ่นแบบนี้อันนี้เป็นเซต ซูชินะครับ <laughs> ซูชิแล้วเหมือนเป็นแบบมีแขนมีขาแบบนี้ด้วย น่ารักดี อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทครับ ก็จะหมดแล้วนะ นี่ก็จะหมดแล้ว อ๋อ อันนี้ก็เป็นกันดั้ม อันนี้ราคาหน้าตู้ห้าร้อยเยนนะครับ แบบญี่ปุ่น ถ้าเป็นราคาไทยจะสองร้อยห้าสิบบาทครับ ผมว่าเป็นตัว figure ที่มีรายละเอียด โอ้ detail ดีเลยนะครับ อาจจะตัวค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงนะ อยู่ในตู้นี้ Tom and Jerry ก็มี อ๋อ น่ารักดีอ่ะ เป็นตัว อักษรชื่อ Tom and J Jerry แบบนี้นะครับ ก็มีตัว figure แบบนี้ด้วย สูงประมาณเจ็ดเซนติเมตรนี่เขาก็จะมี ข้อมูลบอกคร่าวๆครับ นี้สองร้อยห้าสิบบาทครับ มีเจอของดิสนีย์อีกอันหนึ่งแล้วนะครับ เป็นจากเรื่อง The Lion King เป็นตัวซิมบ้านาร่าตอนเด็กแบบนี้มีทีมอนพุมบ้าด้วย อันนี้ก็สองร้อยบาทครับ โอ้น่าจะตัวเล็กอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าตัวไข่กาชาปอนเนี่ยค่อนข้างลูกเล็กเลย เป็นแบบตัวจิ๋วๆนะครับ เจอโดราเอมอนอีกอันหนึ่งแล้วที่ตัวไข่กาชาปอนเนี่ยเป็นหน้าโดราเอมอนโดราเอมี่ด้วยเลยครับ แบบนี้ ก็คือนี่คงเป็นแบบ ตัวลูกกาชาปอนเนี่ยเนาะแล้วก็ด้านในก็คือเป็น เป็นลำตัวเนี่ยเอามาเสียบกับหัวกับไข่แบบนี้ ออกมาเป็นตัวเต็มๆแบบนี้นะครับ นี้ร้อยห้าสิบบาท นี่มาดูโดราเอมอนกันต่อนะครับ โดราเอมอนมีหลายเซตเลยนะตัวนี้น่ารักดีกิน อ่าอะไรนะโดรายากิใช่ไหมกับโดเรมี่กินเมลอนปัง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้ของเรื่อง One Piece นะครับ เป็นตัว character แบบนี้เลย ผมว่ามี detail สวยเลยนะ ตัวน่าจะใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งด้วย เพราะว่าเห็นลูกกาชาปองลูกใหญ่อยู่ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในเป็นลูก อันนี้ลายแบบนี้ แล้วก็มีตัวอยู่ด้านในอันนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เจอโดราเอมอนอีกสองตู้ติดเลยนะ ใครเป็นแฟนโดราเอมอนคือจะฟินมากเลยนะครับ มีคอลเลคชันของโดราเอมอนเยอะมาก นี่เป็นแบบสปริงนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็อันนี้เป็นอีกแบบนึง นี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคามาตรฐานเท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ เป็นเป็นขั้นต่ำเนาะ แล้วก็มี สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่แพงสุดที่ผมเจอนะ ไม่รู้ว่าจะมีอันไหนที่แพงกว่า สองร้อยห้าสิบ บาทไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูเรื่อยๆครับ นี่ของดิสนีย์จาก Toy Story ครับ นี่ก็เป็นตัว figure character ตัวเล็กๆแบบนี้ครับ เอเลี่ยนตัวเล็กมาก นี่ครับดูไข่กาชาปอนก็คือลูกเล็กแล้วนะ แล้วตัวเอเลี่ยนเนี่ย เล็กกว่าตัวอื่นอีกเยอะเลย ของจริงคงจะจิ๋วมากๆเลยนะตัวเอเลี่ยนอันนี้ นี่ก็ราคา สองร้อย บาทครับ กาชาปอนแบบเป็นเซตแบบสัตว์ตลกๆฮาๆก็มีนะ อันนี้เป็น feel เหมือนแบบอยู่ในอะไรนะห้องอาบน้ำรวมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ออนเซ็นออนเซ็นเนี่ยเป็นสัตว์มีพังพรมีลา มีเป็ดป่ะหรือนกเป็ดน้ำอะไรแบบนี้มีกบมีแมว ดูท่านั่ง นี่นะครับ feel เหมือนที่ญี่ปุ่นอะชอบมีกาชาปอนแบบทำเก๋ๆตลกตลกแบบนี้ นี่ร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยอย่างเซตเนี้ยต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้เลยนะนี่เป็น Animal Sauna เป็นแบบนี้คือเป็นหมา นั่งกันอยู่ในซาวน่าห้องซาวน่าแบบนี้นี่มีตามเซตนี้นะครับคอลเลคชันนี้อ๋อมีทั้งตัวสัตว์แล้วก็มีอุปกรณ์แบบเก้าอี้นั่งเตาถ่านอะไรแบบนี้โอ้ดีเลยนะถ้าเก็บสะสมเป็นเซตเนี่ยทำเป็นห้องซาวน่าของน้องสัตว์ได้เลยราคาร้อยห้าสิบบาทครับ นี่เจอชินจังคุณแหวนฮิมาวาริชิโร่อะไรแบบนี้ น่ารักเลย หลับกันบนนิ้วแบบนี้ อันนี้สองร้อยบาทครับ ในร้านตรงนี้เขาก็จะมีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่เป็นรถตุ๊กๆ แล้วก็เขียนว่าบันไดแบบนี้นะครับ ก็มีที่นั่งพักตรงนี้เพื่อหมุนกันลุ้นกันแกะกันจนเหนื่อยแล้ว มานั่งพักตรงนี้กันได้ แล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปด้านในนี้ได้ครับ ตรงผนังด้านนี้ก็มีตัวอย่าง Gashapon นะครับ ของจริงตั้งโชว์ให้ดูด้วยแบบนี้ในแต่ละเซต ให้เราได้เห็นภาพตัวอย่างของจริงเพิ่มเติมนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็ ดูกันได้คร่าวๆแบบนี้ โอ้นี้ Toy Story เนี่ยตัวเล็กๆประมาณหัวแม่โป้งนะ Winnie the Pooh น่ารักดี ในของดิสนีย์เขาก็ทำน่ารักหลายแบบนะครับ มีเยอะมากๆ เป็นตัว character การ์ตูนเป็นสัตว์ ต่างๆ มีเป็นแบบนอกจาก ตัว figure แล้วก็เป็นภาพ stand ตัว character แบบนี้นะครับ ตั้งโชว์กันได้ อ๋อเซตนี้ก็มีนี่ที่เป็นแฮมทาโร่ collab กับก็อดซิลล่าครับ เป็นแบบแฮมทาโร่ใส่ชุดก็อดซิลล่าอย่างนี้ นี่ร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอพาชมกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ผมเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ